มีเพจของชาวเขมรนะคะ ที่ชื่อว่าอินโสพานคแมออเธอร์เพิ่งจะเขียนบทความเมื่อไม่กี่วันที่แล้วค่ะ พร้อมกับแชร์รูปภาพว่าเป็นการแบ่งปันความรู้ช่วงสุดสัปดาห์ ว่ากันว่าในปีคริสต์ศักราชที่ 1850 มีมิชชันนารีชาวฝรั่งเศส ได้ไปเยี่ยมอังกอร์และได้นำรูปปั้นอังกอร์เป็นจำนวนมาก มาถวายให้กับพระเจ้านโปเลียนที่ 3 และถัดมาหลุยส์วิตตองก็เกิดขึ้นในปี 1821 เมื่ออายุ 13 ปี เขาเคยเป็นเด็กกำพร้า พ่อกับแม่ของเขามีภรรยาใหม่ เขาก็เลยออกจากบ้านเกิดของเขา เดินทางมากว่า 470 กิโลเมตร เพื่อไปกรุงปารีส และหลังจากนั้นเมื่อหลุยส์วิตตองอายุ 16 ปี เขาก็ได้มีโอกาสทำงานที่โรงงานกล่องบรรจุภัณฑ์ที่มีชื่อว่ามอซิเออร์ โดยเขาทำงานที่นั่นในระยะเวลายาวนานถึง 17 ปี หลังจากนั้นหลุยส์วิตตองก็มีชื่อเสียงเป็นอย่างมาก และในปีคริสต์ศักราช 1852 เมื่อพระเจ้านโปเลียนที่ 3 ขึ้นครองตำแหน่งจักรพรรดิแห่งฝรั่งเศส พระราชินีได้จ้างให้หลุยส์วิตตองทำกล่องและบรรจุภัณฑ์ ซึ่งในปี 1854 หลุยส์วิตตองก็ได้แต่งงานและลาออกจากโรงงานของมองซิแอร์เพื่อเปิดธุรกิจกล่องและบรรจุภัณฑ์ของตัวเขาเองอยู่ในกรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส ซึ่งนั่นว่ากันว่าเป็นจุดเริ่มต้นในการตั้งแบรนด์สินค้าที่มีชื่อธุรกิจว่าหลุยส์วิตตอง โดยในเวลานั้นว่ากันว่าหลุยส์วิตตองได้ออกแบบจำลองที่มีสัญลักษณ์ LV อยู่บนกระโปรงของนางอัปสราที่อังกอร์ โดยมีการสันนิษฐานว่าพระราชินีของพระเจ้านโปเลียนที่ 3 มอบหมายให้หลุยส์วิตตองออกแบบกระโปรงแบบเดียวกับนางอัปสราที่อังกอร์วัด เป็นกระโปรงสำหรับสวมใส่ แต่บางคนก็บอกว่ามิชชันนารีชาวฝรั่งเศส เป็นคนช่วยออกแบบกระโปรงนี้ร่วมกับหลุยส์วิตตอง เพราะทั้งคู่นั้นเป็นเพื่อนสนิทกัน ว่ากันว่าต่อมาหลังจากแบรนด์หลุยส์วิตตองโด่งดัง หลุยส์วิตตองก็ไม่เคยให้เครดิตอังกอร์วัดเลย ซึ่งนี่เป็นเรื่องราวที่มีการจารึกเอาไว้ และเผยแพร่ที่กรุงพนมเปญวันที่ 4 กุมภาพันธ์ ปี 2024 โดยมีหลายคนเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะ ว่าตลกจังไม่อายชาวบ้านเขาบ้างหรอ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าประวัติศาสตร์ของลายโมโนแกรมของหลุยส์วิตตองเริ่มขึ้นในปี 1896 เมื่อจอร์จวิตตองต้องการเฉลิมฉลองความอัจฉริยะของพ่อของเขา นั่นก็คือหลุยส์วิตตองที่เพิ่งจะเสียชีวิตไป โดยลายโมโนแกรมและสัญลักษณ์ LV นั้นได้รับแรงบันดาลใจมาจากกระเบื้องดินยี่ห้อหนึ่งที่มีการวาดดอกไม้สี่กลีบที่อยู่ในห้องครัวของบ้านของเขา โดยมีการตัดสินใจใส่ตัวย่อสัญลักษณ์ LV เข้าไป เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของความผูกพัน โดยเรื่องราวนี้ได้มีการจารึกเอาไว้แบบเป็นลายลักษณ์อักษรอยู่ในประเทศฝรั่งเศส บางคอมเมนต์ก็บอกว่าหาความคล้ายๆกันในสิ่งต่างๆ แล้วก็ทึกทักเอาเอง การกระทำแบบนี้เรียกว่าเบาปัญญามากๆ เหมือนกับเห็นภาพชามกะละมัง แล้วก็ทึกทักเอาเองว่าเห็นจานบิน UFO แล้วก็มีบางคอมเมนต์นะคะมาเขียนเป็นภาษาอังกฤษว่านี่ไปดูใหม่นะในวิกิก็มีบอกว่าหลังจากที่บิดาของจอร์จวิตตองนั้นเสียชีวิตเขาก็ได้เริ่มรณรงค์ให้มีการขยายบริษัทให้เป็นสากลไปทั่วโลกโดยมีการจัดแสดงผลิตภัณฑ์ของบริษัทที่ Chicago World's Fair ในปี 1893 และถัดมาในปี 1896 ทางบริษัทก็ได้เปิดตัวลวดลายโมโนแกรมแคนวาสและทำสิทธิบัตรทั่วโลกโดยมีสัญลักษณ์กราฟิกเป็นรูปดอกไม้และลวดลาย LV โดยหลังจากการจดสิทธิบัตรแล้วห้ามมีใครปลอมแปลงและลอกเลียนแบบเป็นอันขาดนอกจากนี้จอร์จวิตตองยังได้เดินทางไปยังสหรัฐอเมริกาและทัวร์เมืองต่างๆไม่ว่าจะเป็นนิวยอร์กฟิลาเดลเฟียและชิคาโกเพื่อขายผลิตภัณฑ์วิตตองในปี 1901 หลุยส์วิตตองก็ได้เปิดตัวบริษัท Steamer Bag เป็นกระเป๋าล้อลากขนาดเล็กเพิ่มเติมอีกด้วยบางคอมเมนต์ก็บอก oh my god นี่แหละเขาถึงเรียกว่าเขมรนี่เป็นตัวตลกแห่งเอเชียบางคอมเมนต์ก็บอกว่าขอภาวนาให้ทนายของหลุยส์วิตตองผ่านมาเห็นโพสต์นี้ทีเถอะจะได้ดำเนินการเรื่องการหมิ่นประมาทลิขสิทธิ์บางคอมเมนต์ก็บอกมีคนเขมรบอกว่าฝรั่งเศสเป็นคนสร้างนครวัดแล้วก็สลักลายหลุยส์วิตตองลงไปบางคอมเมนต์ก็บอกว่าบางคนก็บอกว่าลายโมโนแกรมของหลุยส์วิตตองถูกสร้างขึ้นโดยมีแรงบันดาลใจและได้รับอิทธิพลมาจากการออกแบบดอกไม้รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสของคนญี่ปุ่นซึ่งมักจะมีสีน้ำตาลและสีเบจโดยมีการสร้างสรรค์ขึ้นในปี 1896 โดยดามิเย่หมายถึงลายสกอตในภาษาฝรั่งเศสและอีกชื่อหนึ่งสำหรับโลโก้เครื่องหมายการค้าของ LV Monogram ก็ถูกสร้างขึ้นโดยจอร์จวิตตองเพื่อเป็นการนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่เป็นแบรนด์สุดหรูและทำให้แบรนด์ของเขาโดดเด่นในที่สุดและแบรนด์นี้ก็เป็นที่รู้จักไปทั่วโลกบางคอมเมนต์ก็บอกว่าหากหลุยส์วิตตองได้รับแรงบันดาลใจมาจากอังกอร์วัดแล้วก็เชียร์เต็มที่เลยขอให้กัมพูชาทำแบรนด์แฟชั่นออกสู่ตลาดโลกภายใต้แบรนด์ของเขมรเองรับรองถ้าเก่งขนาดนี้โด่งดังไปทั่วโลกแน่นอนและอย่าลืมติดธงไปด้วยนะจ๊ะบางคอมเมนต์บอกว่ากัมพูชาทำให้ทราบได้ว่าการศึกษานั้นสำคัญที่สุดในปัจจุบันบางคอมเมนต์ก็บอกว่าขำจริงๆค่ะต้องมึนขนาดไหนเนี่ยที่มโนเองแล้วก็เก็บมาภาคภูมิใจแบบนี้เห็นข่าตะไคร้ใบมะกรูดก็บอกว่าตัวเองเป็นต้นตำรับละมั้งบางคอมเมนต์ก็บอกว่าลวดลายนั้นมีดีไซเนอร์ที่สวยงามแฟชั่นก็มีลวดลายหลายอย่างนำไปทำแฟชั่นโชว์ในโลกนี้ความคิดของมนุษย์นั้นอาจจะเหมือนกันได้แต่ผู้ที่ชอบกล่าวหาว่าคนอื่นเอาความคิดและเอาศิลปะของตัวเองไปเหมือนกับคนไม่สมประดีบางคอมเมนต์ก็บอกว่าปูนยังใหม่อยู่เลยอย่ามาบอกเลยว่าแกะสลักมาตั้งแต่ในอดีตไม่มีใครเชื่อแน่นอนบางคอมเมนต์บอกจะไปฟ้องใครดีเอาเวลาไปพัฒนาตัวเองดีกว่าไหมประเทศตัวเองน่าจะดีกว่านี้ถ้าอยากให้ประเทศและประชากรเจริญรุ่งเรืองก็ควรจะมีการพัฒนาการศึกษาซะก่อนบางคอมเมนต์บอกคอมเมนต์นั้นหลงตัวเองจริงๆเพ้อเจ้อไปวันๆอาจจะเป็นเพราะเมื่อก่อนนั้นเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสก็เลยคิดว่าคนฝรั่งเศสอาจจะมาเห็นลวดลายนี้มาจากอังกอร์วัดก็เป็นได้บางคอมเมนต์บอกว่ากล้าเอาของปลอมไปเทียบก็รอ ตามชายแดนนั้นมีนะ แต่ว่าไม่ใช่ของแท้ ถ้าโดนเขาจับลิขสิทธิ์แล้วก็โดนหลังอานเลยนะ บางคอมเมนต์บอกว่าทำไมถึงคิดว่าชาวต่างชาตินั้นมาลอกเลียนแบบเขมรทำไมไม่คิดเองบ้างว่าคนเขมรนั้นชอบลอกเลียนแบบศิลปะคนอื่น เพราะว่าศิลปะวัฒนธรรมนั้นมีการส่งต่อและมีการพัฒนาไปตลอดเวลา ไม่ว่าจะในสมัยประวัติศาสตร์ หรือก่อนประวัติศาสตร์ ใครคิดว่าเห็นดีเห็นงาม ก็สามารถนำไปใช้ได้ แต่ว่าจะต้องมีลิขสิทธิ์เป็นของตัวเอง ในสมัยโบราณ ถึงแม้ใครเขาให้ใช้ก็ฟรีๆ แต่ก็ต้องมีการอ้างว่ารับมาจากที่ไหน จึงจะมีการเผยแพร่วัฒนธรรม และศิลปะของตัวเองได้อย่างถูกต้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่าตอนนี้ไปเดินเล่นที่สนามบินสุวรรณภูมิ เดินผ่านช็อปของหลุยส์วิตตองค่ะ นึกแล้วคิดถึงประเทศกัมพูชาเลย ต่อไปนี้เห็นหลุยไม่ค่อยกล้านึกถึงฝรั่งเศสเลยค่ะ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าชาวกัมพูชาอวดอ้างทุกอย่างว่าเป็นของตัวเองไปทั่วโลก เดี๋ยวในอนาคตระวังนะ จะไม่มีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวอังกอร์วัด แล้วถึงเวลานั้นจะกลับมาง้อชาวโลกก็ไม่ทันแล้วนะ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเพราะกัมพูชาเคยอยู่ภายใต้การปกครองของฝรั่งเศสนี่แหละ ก็เลยคิดแบบนั้น โชคดีนะ ที่กัมพูชาไม่บอกว่าเขมรกับฝรั่งเศสเนี่ยเป็นประเทศเดียวกันเลย บางคอมเมนต์บอกว่าเข้าใจแหละ เพราะว่ากัมพูชานั้นเพิ่งจะมีอินเทอร์เน็ตเข้าถึง บางคอมเมนต์ก็บอกว่าตั้งแต่มีข่าวเรื่องกุนขแมร์แล้วก็ทำให้รู้ความคิดของคนเขมรมากขึ้นเรื่อยๆ ตำแหน่งตัวตลกของเอเชียต้องยกให้เขาแล้วแหละ บางคอมเมนต์บอกจะไปเหลืออะไร ขนาดกาแล็กซี่ทางช้างเผือกเขมรยังบอกว่าตัวเองนั้นเป็นเจ้าอาณาจักรเลย เพราะฉะนั้นหลุยส์วิตตองเป็นเพียงแบรนด์สินค้าระดับโลก เขมรบอกว่าจิ๊บจิ๊บแค่นี้ยังไงก็ต้องโดน